ง วิวัชชันสนกามปฏิอโศกังวิระวามุรังวาสังเคสุวะสุวัติโหตุยัมโพธเสโปคลาอัตสตังปัสสัสสบังอาติตถาคเตนะอิทา
ทิศช้างป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และผู้แทนศาลจังหวัด
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อมีฤทธิ์ปัญญาวงศ์นะครับมหาบัณฑิตพราหมณ์จังหวัดมหาสารคาม
โออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามอิมัง
พรหมโลกเทวาสักกเทวา
ปีเด็กปีอากันมันข้างไกลโค้งง่างง่าง โง่ลงคือเกี่ยวผลที่เที่ยวลงเขาเต็มพื้น ปาดมางามแต่ว่า ผลที่เที่ยวลงเขาเต็มเต่าให้หน้าผลจากฟ้าลงยิบบ่เบี้ยว จบงามปัญญังเอาป่านี้เอาข้างไกล ให้คนซะ ยังมี ขนาดภาพยังสิ
จำราด เสีย
เกษตรจังหวัดถือน้ำเรียนเลยเหรอโอ้ยสมาขี่ไล่แต่เนาะเกษตรจังหวัดว่าถือมันสีแล้วที่บุญน่ะ มาบ่หูจักความเสียหัวหน้าก็บ่ให้เนี่ย โอ้ย เกษตรอำเภอก็ถือโซโลโซโลบ่ให้ลูกพี่ถือ ล่ะเดือนสามบอกไม่สามคำมือกบบ่มีปากนาคบ่มีหูขี่บักคำบ่มสีเต้าอันสันละ หน้าพ่อปูมันมาแบบฟ้อนแบบฟ้อเฝ้านะ ฟ้อนไปแล้วก็ย้อนไปฟ้อนฟ้อนเดี๋ยวบอกได้ครับเดี๋ยวท่านประธานก็จะเข้ามาถึงนะครับนี่ครับสุดยอดเลยครับ เรียนสามบอกไม่สามครับเชิญท่านผู้ว่ากำปุ๋ยหวานเลยครับหวานได้เลยครับเก็บภาพ เชิญมาเลยครับท่านรองครับคุณนายเดิน ลงมาเลยครับ โอเคครับ นี่แหละครับ เป็นภาพที่สวยงาม มันก็เป็นเดือน 3 เอาฝุ่นไปใส่นาบ่ได้นี่ครับ ย่าพ่อปู่เทวดาฟ้าดินเนี่ย เพิ่นครับ จั่งเอาอินทรีย์เนี่ยไปใส่นาครับ หว่านไปเลยครับ นี่เป็นภาพที่สุดยอดครับ ใช้มือได้ยิ่งดีนะครับ ไม่เป็นไร มีน้ำมันตัวนี้คือ
ส่วนกลางที่อีสานที่จดทานวัฒนธรรม คือมหาสารคามยิ่งใหญ่ สารคามจึงมีความหมายว่าหลากหลาย อุดมมาดูพระพุทธคุณคำจุนหัวใจ